คาร์ซีทมือสองนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยค่ะ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ ราคานะคะไม่ถึง 100 บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ วันนี้เราจะพาไปซื้อของที่ร้านkimbleนะคะ เป็นร้านที่ถูกที่สุดในไอจิเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านkimbleค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ เพราะร้านนี้เป็นร้านที่มีอยู่แค่ในจังหวัดไอจิ มีแค่ 4 สาขาเท่านั้นค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะขายของมือสองค่ะ แล้วก็มีของใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ราคาคือแบบถูกเวอร์มากค่ะ ที่ราคาถูกนะคะ เพราะว่าของมือหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นของที่แบบเหมือนกับโรงงานเขาแบบจะไม่เอาแล้วโละทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มด้วยโซนของเล่นมือสองนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาอยากดูค่ะ
น้องตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ 30 บาทค่ะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะประมาณ 20 กว่าบาทค่ะ
อันนี้เป็นพวก figure นะคะ สภาพกล่องอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ราคาก็ถูกตามสภาพค่ะ แบบประมาณหลักร้อยบาทค่ะ ไม่เกิน 200-300 ค่ะ
ที่เป็นกล่องๆนี่เขาแบบจัดเซตมาให้เลยนะคะ เช่นเซตนี้ ประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ อันนี้ถูกมากเลยนะคะ เป็นของเมลจังแล้วราคาแบบ100 บาทอะค่ะ คือจริงๆมันเป็นพันนะคะ อันเนี้ย นี่บาร์บี้ประมาณ 180 บาท อุ๊ย ของใหม่เลยนะคะเนี่ย แบบใครตาดีได้ตาร้ายเสียเลยค่ะ กองเนี้ยมาค้นได้ค่ะ ก็ถ้าเจอของเล่นดีๆ ก็จะให้เด็กซื้ออยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าของใหม่นี่คือเป็นพันค่ะ อันนี้ก็100 กว่าบาท 120 บาทค่ะ นี่นาก็มีนะคะ ตัวหนึ่ง นี่นะอยากได้ไหนคะ ไหนมาดูหน่อยค่ะ อันนี้เหรอ 120 บาท ได้อยู่ ได้อยู่ ราคาของก็ตามสภาพนะคะ อย่างอันเนี้ยประมาณ 30 บาทค่ะ ก็ยังสภาพดีอยู่เลย อันนี้คาร์ซีทของเด็กนะคะ ก็ประมาณ 55 เยน 15 บาทค่ะ อันนี้ค่ะ คือแบบถ้าไม่คิดอะไรมากซื้ออันนี้ไปเฉยๆก็ได้นะคะ เพราะมันแค่ 15 บาทเองอะค่ะ พวกนี้เป็นของใหม่นะคะ ของใหม่เหมือนกับว่าโรงงานเขาขายไม่ได้ก็เอามาฝากขายแบบถูกๆ ประมาณ 110 120 บาทค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ราคามันจะแบบไม่เหมือนขายที่ญี่ปุ่นนะคะ อย่างอันเนี้ย 66 เยน 20 บาทเงี้ยค่ะ
ของสำหรับสัตว์เลี้ยงก็มีนะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ ประมาณอันละ 15 บาทเองค่ะ
เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไปฝากแมวที่บ้านดีกว่าค่ะ น่ารักแล้วก็ถูกมากเลย
มุมนี้นะคะเป็นมุมของเล่นแบบของใหม่ค่ะ ราคาก็จะแบบถูกกว่าที่ขายทั่วไปมาก ลดราคาแบบ 50-80% อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น character ดังอยู่นะคะ ถ้าได้ยินเสียงเพลงเขาก็จะแบบกระดุกกระดิกไปตามเพลงค่ะ
นี่มันคือตัวอะไรอะลูก แต่มันหาไม่รู้จักเลยเนี่ย แต่มันถูกนะ ประมาณ 30 บาท
เจอของชอบเขาละค่ะ ก็คือคุณพ่อตาเดียวจากเรื่องคินทาโร่นะคะ ราคาประมาณไม่ถึง 30 บาทค่ะ ก็ซื้อกลับไปไว้สักตัวค่ะ
อันนี้น้องนกฮูกประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะคะ เหมือนกับจะบินได้ คือจริงๆตัวพวกนี้มันจะหลักพันบาทนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นบาร์บี้พวกแบบรุ่นที่เขาแบบค่อนข้างจะไม่มีคนซื้อก็เอามาลดราคาค่ะ ลีนาก็แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ไปหมดนะคะ น่ารักดีค่ะ ชื่อ Candy Hair ผมแบบน่ารัก ตัวนี้ค่ะน่ารักดี เดี๋ยวลีนาเขาก็จะหลกไซแล้วนะ ปีนี้แหละ ซื้อได้ซื้อได้ เนี่ยค่ะเอามาลดราคากันเต็มเลยค่ะ พวกนี้เป็นกาจากาจะนะคะ เขาเอาแบบมารวมขายอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งเซตนี่500 เยน 1,000 เยน ก็150 บาทถึง300 บาทค่ะ
ของสำหรับใช้ในรถยนต์ ของใช้ในครัว ปากกาดินสอมีหลายอย่างมากค่ะร้านเนี้ย คาร์ซีทนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยค่ะ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ค่ะ ราคานะคะ ไม่ถึง 100 บาทเลยค่ะ รถเข็นเด็กนะคะ ก็สภาพดีค่ะ อย่างที่นะนั่งเนี่ย อันคันเนี้ยนะคะ ราคาก็ไม่ถึง 100 บาทเหมือนกันค่ะ คาร์ซีทคอมบี้นะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ราคาไม่ถึง 300 บาทเลยค่ะ แต่ถ้าจะซื้อแล้วส่งไปใช้ที่เมืองไทยนะคะ ราคาก็จะแพงเป็นหลักพันขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าค่าส่งจะแพงค่ะ
Baby car ของแอปปิก้านะคะ ราคาไม่ถึง 300 บาทเหมือนกันค่ะ โอ้ยไม่ถึง 200 ด้วยค่ะอันนี้ถูกมากนี่นะอันนี้มันแบบของเด็กเล็กมากเลยนะลูก อันนี้ค่ะราคาประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ ของใหม่พวกนี้นะคะ ราคาหลายพันค่ะ แบบ ราคาต่างกันมากเลยค่ะมาเป็นของมือสอง
ตู้เล่นเกมเขาก็มีขายนะคะ ไม่รู้ตู้อะไรค่ะใหญ่มาก ราคาก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรยังไงนะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้โซฟาอะไรเขาก็มีหมดเลยนะคะ
เก้าอี้นะคะ ตัวละประมาณ 50 บาทค่ะ
โซฟาหนังนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยค่ะ ราคาแค่ 3-4 พันบาทเองค่ะ พวกเซ็ตโต๊ะกินข้าวของที่ญี่ปุ่นนะคะ ปกติราคาคือหลายหมื่นบาทค่ะ แต่ที่นี่สามารถซื้อได้ในราคาหลักพันนะคะ ไม่กี่พันบาทค่ะ
คือร้านนี้จะมีของแบบ อะไร เช่นอันเนี้ยค่ะ คืออะไรขายที่ราคาแพงนะคะ 88,000 เยน อันนี้ก็ขายนะคะ ราคาแพงเชียว
อันนี้กระเป๋าเดินทางราคาย่อมเยาค่ะ ราคาแบบพันต้นๆ พวกนี้ก็เป็นผ้าขนหนูลายการ์ตูนแบบราคาถูกๆนะคะ 100 กว่าบาท ผ้าห่มอัมปังแมนก็มีค่ะ 100 กว่าบาทเหมือนกัน พวกขนมที่ขายที่ร้านนี้นะคะ ก็จะมีไม่ซ้ำกันในแต่ละวันค่ะ ราคาคือจะถูกกว่าร้านทั่วไปแบบมากอะค่ะ ที่ราคาถูกนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะ เขาจะมีเขียนบอกวันหมดอายุที่ป้ายนะคะ ตัวสีแดงๆชัดเจนค่ะ พวกเครื่องสำอาง ครีม โฟมล้างหน้าอะไรก็มีหมดค่ะ แต่เป็นยี่ห้อที่แบบอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมแบบขายไม่ออกอะค่ะ ก็เอามาขายในราคาถูกๆ 150 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวงกุญแจตุ๊กตานะคะ เห็นน่ารักดีค่ะ ราคาแค่ 15 บาทเองค่ะ ผงซักฟอกหรือว่าของที่ใช้เกี่ยวกับการซักล้างก็มีนะคะ พวกกระเป๋านะคะ ก็มีทั้งของมือสองแล้วก็ของใหม่ค่ะ ราคานะคะก็ถูกกว่าร้านมือสองทั่วไปค่ะ อย่างอันที่เห็นอันนี้นะคะ 6 บาทค่ะ ปากกาดินสอแท่งละไม่ถึง 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆที่ญี่ปุ่นเราจะไม่เห็นราคาแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้พวกขนมกับของเล่นเด็กคนละชิ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน